ครับสวัสดีครับ วันนี้มาหาเห็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย รอหมูรู้มันนี้มันสิได้บ่ แต่ก็มาลุ้นเด้อพี่น้องสิได้หรือบ่ได้ ลุ้นเห็ดนำแล้วก็ลุ้น ฟ้านำพี่น้องเอ้ยมืดตึ๊บ ฝนที่ตก ฝนตกสักก็เศร้าหวังนึงนี่เลยพี่น้องเอ้ย เอามาลุ้นหมุนเด้อพี่น้องเด้อ ได้สิมานบ่มือนี่ สิได้แกงอยู่บ่ ลองเบิ่ง ไปลองไปหาเบิ่งดู นี่พี่น้องนี่ นี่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 โอ้ยคักขนาดเลยบ่ นี่ดอก งามๆเลยพี่น้องเอ้ย ป้าโถ พุทธะ พุทธะ ดอกเห็ดพุทธะ อืม เออ ไข่เห็ดละโงกพี่น้องมันอยู่นี่ เฮ้ย เฮ้ย
แต่นั่นหลังที่เขาถ่าย
นี่พี่น้อง เห็นแล้วเห็นแล้ว เนาะ เห็ดหยังก็เห็ดเห็ดก่อบ่
อืมเฮ็ดก่อ
อืมเอาเอาไหม อืม มาดิ เอาบาทนี่มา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 นี่พี่พี่พี่บอกพี่ พี่ สองสามดอก งามเลยพี่น้องเอ้ย สี่
เปื่อยเบิดแล้วก็บ่
สี่ดอกตัวเปื่อยตัวบ่เปื่อย มันฝน ฝนเร่งโพดแต่ที่จริงยังบ่เท่าได
ฝนถือ
อืม อืม ฝนมันทำมัน เมืดมือเมืดคืนพี่น้องเอ้ย เอาไปหาอีก ตื่มกัน อีกแล้วพี่น้องใกล้ๆกัน โอ้ยดอกบักงามๆเลย พูดอ่ะ
ก็
ป้า โอ้มันอยู่เป็นหมู่เนาะบ้านนี้เนาะโอ้แม่นบ่ได้แม่มาหา เด้เห็นบ่
อืมอืมอืม นี่
อืม เอา เอาให้เกือบเหยียบอีหลี ดอกนี่พี่น้องเอ้ย ดอกงามๆ นี่บ่นี่บ่นี่บ่ เอ้ยดอกน้อยๆงามๆอันนี้ พี่พี่พี่น้องพี่เห็นดีแล้วพี่ โอ้แก่นแก่น แข็งแกเด้ได้บักนี่ สุดยอดเลย โอ้มันมันมันจี้มามา นี่ดอกโอ้เป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว โอ้ นี่นี่นี่ตัวนี้ก็ได้
โซโซพี่น้อง
นี่ งามขนาดเลยบอกนี่ เอา เอาดี นี่ดอกนี้น่ากระตานี่ ข้างกระตานี่ เดี๋ยวสิเอาเด้อ ดินดิน นะพี่น้องมันงามแค่นี่ เอา
อือฮึ
ยังเห็นอีกอยู่ โอ้มันเกิดหลายขนาดมงนี่เนาะ เอาพอแล้วพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เกินวะหาโมงละดอกสองดอก เอา แถวนี้เด้นี่ ดอกสองดอกนี่ จิ้มเอาเลย ใส่มีดมือจิ้มอะไรมัน นั่น นี่ เฮ้ย ดอกงามขนาดดอกนี้ดิจนแก่นเนาะ
หาก็พ่วมออก
มันยัง เออมันสักออกใหม่ ยังบดเท่าโอเคไปเก็บ นี่พี่น้องเห็นอีกแล้ว เห็ดขาวพี่น้องเอ้ยดอกงามๆบาด นี่ เอา เฮ้ยพอเห็ดละโงกแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี่
นี่ก็โงกเหลือง
ละโงกเหลืองกับละโงกขาวบ่ตัวนะ
อันนี้อันนี้ก็เหลืองคือกันแต่มัน
อ๋อ โอ้
เดี๋ยวมันยังเป็นไข่อยู่
เออเออ นั่น
มันมานพี่น้อง
มาแล้วบาดนี่
มานแล้วพี่น้อง
โมงนั้นคนละ
เบอร์ว่าญาติกัน
อืม อืม ญาติกันอยู่เฮ้ยเอาไป ยังอยู่ได้ยังอยู่ได้พี่น้องเอ้ยยังเห็นอีกอยู่ได้ กำลังย่างมานี่ นี่นี่นี่สามสี่ ว้า นะ นะนี่คุณตัวนั้นคุณเอาเลยเอาตัวนั้นเลย โอ้ย คักเบ็ดแม้มันจังม้วนเก็บเห็ด
อืม มันมานพี่น้องมันมาน
อืมมันมานไปนี่ ได้การเลยบาดนี่เอา โอเคบาทนี่ เอาเอานี่บาทนี่ โอ้ยคัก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 
นี่ต้องโงกเหลือง
เห็ดละโงกพอดีงาม อืมเอา อ่าน สองดอกเลยปะโถยบักใหญ่ได้อันนี้พี่น้องเอ้ยยกขึ้นมากันนะ โอ้ยพูดอะ เอา ไปอีกหายจิ้มจิ้มจิ้ม มันที่มีจักดอก โอ้ฮันดี นี่น้อยๆเด้อนี่ห่างไม้เอา
อืมฮะอันนี้
นี่เท่านั้นหันอาหาร โอ้อยู่พุ่น อืม กูเป็นในนี้เห็ดพอฝ่ายมันเป็นยุงอยู่เนาะ
อืมเป็นยุงใหญ่เห็น
เป็นใย
ยังอ่อนๆอยู่
โอ้ เออนั่นแหละมันคล่องหันเอาเลย
อืมน้อย
ยังบ่ใหญ่เนาะ
ยังไม่ใหญ่ค่ะกระโพด
อืม โอ้ <laughs> คำมันใหญ่สิได้หลายดอกหลายอยู่นี่ เอ้พี่น้องเห็ดเพาะอันนี้เห็ดเพาะไฟ ได้ได้กำหนึ่ง
แต่ซ้ำนี่แหละทุกคน
เอากระยาเอาไปตื่มกันไป อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
งามงาม
อืม
งามได้เกิดนี่
อืม โอ้ดีงามเลย
งาม
เห็ดอย่างก็เห็ดขาว
อืมค่ะ
ฮะ พี่น้องเอ้ย ได้การได้การ ไป ลุ้นต่อแล้วพี่น้อง อีกแล้วเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ย
เหลืองพี่น้องมันมานด้วยจ้ามันมาน
สามสี่ดอก สามดอก ดู สามดอกพี่น้องเอ้ยเอา โอ้ยมีแต่ดอกพอดีงามเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
เอามาเลยพี่น้องเอ้ยแต่เฮามือนี่ อืมโอ้ขนาดเลย ไปพี่น้องมาเมื่อ สวยแล้ว เมื่อไร พุละไปเบิ่ง ผลงานกันอยู่พุละ อยู่เฮือนพุละมือนี่ เจอกันอยู่เฮือนเลย ไปมาเมื่อ ฮอดเฮือนแล้วพี่น้อง ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วนี่ดิผลงานก็ได้ ได้หลายเติบอยู่ได้พี่น้องเอ้ยมือนี่ ไปหาเฮ็ดได้เฮ็ดมันก็ม่วนแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่ดิโอ้ยเฮ็ดละโงกเหลืองอันนี้ นี่แต่ดอกงามๆเฮ็ดละโงกเหลือง โอ้ย แต่แซ่บ ได้หลายเฮ็ดเฮ็ดละโงกเฮ็ดขาว เฮ็ด หน้าแร่เฮ็ด พี่สังละเราหลายหลาย พี่น้องเอ้ยเด้ ได้เฮ็ดพอน้ำมือนี่ นี่เฮ็ดพออันนี้อันนี้ก็เจ้าเอิ้นเฮ็ดอัน พี่สังบูก็จะเอิ้นว่าเฮ็ดจัวน้อยว่าซั่น ลองเบิ่งอันนี้ก็ได้ลองได้ตัวนี้บ่เคยจะเทื่อได้พี่น้องเอ้ย นี่ เฮ็ดพอก็ได้น้อยนึง เอาบัดนี้สิเตรียมล้างในบัดนี้ เตรียมล้างสิแกงในบัดนี้พี่น้องเอ้ย แกงปันอ้ายปันน้องกินเด้อมาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกันเด้อมื้อนี้ กำลังสิ จัดการละ แกงแบบง่ายๆกินพี่น้องเอ้ย ไป ล้างก่อนบัดนี้ เดี๋ยวพี่น้องเตรียมแล้วบัดนี้ เดี๋ยวที่สิเอาแกงนี่ก็ได้ผู้หลายเติบเลยเนาะ สองเท่ากินหมดบ่เนาะมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำกันเด้อ นี่แนวแกงกันมีผักอีเลิศผักอีเลิศกับใบสะพูแหละพี่น้องเอ้ยผักอีเลิศก็ได้ มีผักอีเลิศผักติ้ว นี่ผักติ้ว และก็ ผักอีตู่พี่น้อง แมงลัก นี่ เท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่ มีพริก แล้วก็มีน้ำปลาแดก แล้วก็ผงชูรสพี่น้องเอ้ย
แป้งนัว
แป้งนัวผงชูรสนี่ เดี๋ยวผงชูรสก็ได้
ใส่ ใส่แซ่บหลายก็ใส่หลาย
อืมอืมมัก แล้วแต่ตามใจมักกัน ผงชูรสนี่ไอ้เท่านี้แหละพี่น้องเอาเบิ่งไปเบิ่ง แกงดูมันสิเป็นตาแซ่บอยู่บ่บาดนี่หม้อฟดแล้วพี่น้องเห็ดก็เอาลงแล้ว เอาเครื่องปรุงลงบาดนี่ พริกพี่น้อง อันนี้
น้ำปลาแดก
ปลาแดก น้ำปลาแดกกันนี่
น้ำปลาร้า
นี่ โอ้ยมีกลิ่นหอมเลยได้พี่น้องเอ้ยสำนี้ก็ได้ อยากเลย โอ้ มาน้ำปลาแดกใส่เรียบร้อยบัดนี้ใส่ เอา ผักอีตู่บัดนี้พี่น้องเอ้ย
ผักอีตู่กับผักอีเลิศลงก่อน
อืมผักอีตู่ผักอีเลิศ
ผักติ้วลงนำหลัง
อ๋อ นาน การบานนี้ หอมบานนี้ โอ้แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ คัก คักขนาด มาเอาลงเลยผักติ้วบาดนี่คักแล้ว อืม เอ้ยคัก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  โอ้ มันฟดโอ้เป็นตาแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย วานนี้บ่ได้ ลงคลิปพี่น้องเอ้ยบ่มีคลิปบ่ได้ถ่ายคลิป ไปตรวจ โรคประจำปีเมื่อวานนี้ เอาลงลงเลย เออนานโอเคละบาทนี้อ่าปรุงได้เลยพี่น้องบาทนี้ ใส่ผักติ้วเลย มาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกันเด้อบาทนี่ โอ้ยแกงเห็ดพี่น้องเอ้ยเห็ดละโงก เห็ดรวมมิตรว่าง่ายๆเลยไปมีฮอนเห็ดเพาะอยู่นำกันเนี่ย
แกงเห็ดรวม
แกงเห็ดรวมมิตร มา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 อืม นี่เด้อีกอย่างหนึ่งของหวานนะนี่ของหวานผู้เฒ่าพี่น้องเอ้ย นี่เด้ ของนัด ของหวานผู้เฒ่าอันนี้ จักสิหวานบ่หวาน
หวานหวาน
อืมเดี๋ยวอาหารก็มี อันนี้ส้มปลาได้พี่น้องเอ้ย ส้มปลาห่อ
ปลาแห้ง
อืมอันนี้ปลาแห้งอันนี้ นี่ นี่ปลาแห้งย่าง แซ่บๆพี่น้องเอ้ย มามามา ทำกันเด้อ ขออนุญาตกินกันเด้อไอ้น้องเอ้ย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ครับสวัสดีครับ